เราต้องคนตามเอวมือ ตามล่าหาของแปลกที่งานวัดไร่ขิง งานยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะ จัดปีละสองรอบ วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ว่าไป
วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก เมษายนหลังสงกรานต์ก็มาได้
สงกรานต์หยุดไหม
สงกรานต์ไม่มีวันหยุดมาเลย
ของกินเพียบเลยค่ะทุกคนไปดูกันว่าปีนี้มีอะไรบ้างไปกัน วันนี้อยู่ตรงนี้รอบก่อนอยู่ตรงไหน
รอบก่อนอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
กลับกี่ทุ่ม
รอบนี้เสิร์ฟเพลงอะไรพี่ ขอเพลงหนึ่งอะไรก็ได้ เฮ้ย มาโดนตีต้องมา เฮ้ยโคตรเท่ทำได้ไงอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
เข้ามาต้องเจอร้านนี้ก่อนเลย ร้านแม่แอมปังเวอร์ ดูดิ อลังการมาก
เมนูใหม่อ่ะเขามีเมนูใหม่ด้วยเป็นปังติมเวอร์เลือกมาร้านแรกเลยคือร้านปังเวอร์ เพราะว่าเขามีเมนูใหม่ค่ะทุกคนเป็นไอติม ราคาดีมาก ห้าสิบเก้า บาท เป็นไอขนมปังแล้วมีเนยแบบกรอบๆน่ากินมากไปดู อันนี้เป็นปังติมนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทได้มาเป็นปึ้งๆแบบนี้เลย น่ากินมากอิ่มสั่งมาเป็นนมสดกับชาไทย
เมนูใหม่ไหมอันนี้
อันนี้ใหม่ล่าสุดอัปเดต เดี๋ยวลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยกิน อร่อยไวมากอากาศร้อนอ่ะ เนี่ย แต่เป็นนมสดที่หอมมาก อืมอืมเนยแท้ด้วยอร่อยอ่ะ
เอาเหรอ
เอออันนี้เป็นสองใจนะคะ ทุกคนมีสองสี ข้างบนเป็นวิปครีมเพิ่มมา ส่วนอันนี้มาใหม่ล่าสุด dip โกโก้ น่ากินเวอร์อะ สมกับเป็นปังเวอร์นะ อื ใครเลือกไม่ได้ระหว่างชาไทยกับโกโก้
ก็รวมกันไปเลย กลายเป็น
มันเป็นชาไทยหอมๆชาเขียวอะงงมาก อุ้ยแต่รสชาติดีนะไม่หวานมากเลิศเลยอันเนี้ย
เซอร์ไพรส์มากไม่ไหว
เซอร์ไพรส์มากไหม ค่ะ นี่อย่าทำอย่างนั้น คนเยอะมากคนหนึ่งว่ามดอ่ะ
คนเยอะมาก
กลับบ้าน
เดี๋ยว
ร้านนี้ได้กินมาแต่ไกลก็เลยเดินเข้ามานะคะทุกคนสุภาชัยทอดมันเขาเป็นทอดมันปลากายปะเออเดี๋ยวไปดูว่าเป็นทอดมันอะไรไม่แน่ใจแต่กลิ่นแบบหอมมากๆอะ
อยากถ่ายตอนทอดเลย อันนี้กำลังลงใช่ไหมครับ เธอ เนื้อสุภชัย
หน้าร้าน
ไปร้าน
อันนี้เอามา
อันนี้ก็เซฟปลาสุภชัย ลูกกลมๆเลยเขาทอดกันร้อนๆหน้าร้าน
อันนี้ชิ้นเดียวหรือชิ้นรวม สวยครับสวย ลงพี่ใช่ไหม
เออโหตากล้องทั้งสองทอดมันลูกเบิ่มเบิ่มน้ำจิ้มเยิ้มๆสูตรพิเศษจากร้านสุภชัยนะฮะ
ชุดหนึ่งหกสิบบาทสองชุดหนึ่งร้อย refill แตงกวา คุณพี่ว่าไหนนะคะ refill เหรอ
โว้ว
เปิ้ง
คุณอิม
เปิ้ง
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
แค่แตงกวาฉันก็คุ้มแล้วหกสิบบาทอ่ะอ่าไปละ โอ้ทอดมันเขาชิ้นใหญ่มาก ลองดูเป็นปลากายนะคะทุกคน อืมปลากายแท้แป้งไม่เยอะ รีวิวเมื่อกี้
ครับแตงปลากายครับไป
อีแทวอนไทยแลนด์มาก ดีนะวันนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ปังเวอร์กับกะละแม
ถ้ามีนี่แบบ
ไหนเรา
น่ากลัว
ค่ะสวัสดีค่ะจากเอกอร่อยนะคะ อันนี้ของเราก็จะมีเป็นพริกแกงใต้นะคะ เป็นน้ำพริกใต้แล้วก็จะเป็นแกงใต้ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นสปาเกตตี้เหรอ
จุดเด่นก็จะมีผัดหมี่แกงส้มนะคะ แกงกระดูกหมู แกงไตปลาค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น signature ของใต้หมดเลยรบกวนลูกค้าก็ติดตามได้เลยนะคะ ทางเพจเอกอร่อยก็มีออนไลน์นะคะใช่
สามสิบตัวค่ะ นี้นะคะสองอย่างเจ็ดสิบหนึ่งอย่างหกสิบจะเอาเป็นข้าวแบบนี้ หรือว่าจะเอาเป็นเส้นขนมจีนแบบนี้ก็ย่อมได้อุ้ยราคาดีเด้อราคาดีเกินอ่ะเดี๋ยวลองชิมกันแม่บอกว่าอร่อยแรงนะเผ็ดมาก แม่บอกว่าเผ็ดมากให้ค่อยๆกินหูดูความข้นครักอ่ะนี่คือเส้นขนมจีนที่ถูกต้องปะ ว่าไง เส้นหนาๆแบบเนี้ย
เอาเลย
อืม
หืม
เข้มข้นมาก เผ็ดมาก ถึงเครื่องแกงอ่ะ
ถึงไหมถึงไหม
ยังอีก ยังไม่เอาน้ำมาอีกอันนี้เจ็ดสิบบาทได้สองอย่างสั่งมาเป็นหมูสตอทำไมหมูสตอมันดูเผ็ดจัง กินได้ปะเนี่ย
หมูดินหมูดิน
อืม เลยคือมันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวมันกลมกล่อมด้วย อืม
ขิงขิง
เหม็นถึงอู้สตอสดไม่ผ่านการผัด
ดู
อร่อยมากเลยร้านเนี้ยเอกอร่อย
อันนี้ปลูกดงสตอไว้ข้างหลังเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อคนข้างหลัง
<laughs> อร่อยจริงมาดู สองตัวนี้แกงส้มยอดมะพร้าวเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นปลาหมึกยัดไส้ด้วยหมูสับนะแล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงที่เขาบอกว่าขายไม่หวั่นไม่ไหวเติมสต็อกตลอดก็คือตัวนี้ อืม นุ่มมาก เผ็ดทุกอย่างจริงน่ากินมากน่ากินครับ
ผัดหมี่กะทิปักใต้
ใช่ มาตายจะมีกะทิบ้านเรามะ
ใส่ไข่กุ้งมาด้วยดูดิ
ไป อืม
หืม หอมมาก
แซ่บบอคุณมีน
อันนี้คือสิ่งที่ไม่เผ็ดในร้านถูกไหมเผ็ด
กินกุ้งได้ด้วยเหรอแพ้กุ้งไม่ใช่เหรอเราอะ อีกแล้ว
มาถึงในร้านที่เป็นร้านของเรา <laughs> เราเต็มร้านไม่ได้แปลว่าร้านของเรานะคะ อันนี้สองร้อยบาทเป็นมะยงชิดล้วนๆเลยค่ะทุกคน เป็นตำนะ เราเลือกได้ว่าจะเอายำหรือว่าตำแต่อิ่มว่าตำมันจะแบบ ว้ายใส่ปลาร้ามาข้นครักแบบนี้ น่ากินมาก
หืมแซ่บบ่
กรอบๆปลาร้านัวมาก
อืม
ดู
อืม
โอ้เผ็ดเด้อแซ่บเด้อสาว
ไม่ยงคิดเป็นไง
มะยงชิดหวานข้างใน กรอบข้างนอกแล้วมีความเปรี้ยว เผ็ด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 
อันนี้เป็นยำมังคุดคัดล้วน อุ้ยน่ากินมากอะดูดิ กรอบมาก
อันนี้รวมทุกอย่างจึงๆสองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ ดู รวมทุกอย่างผลไม้ด้วยฟีเวอร์ มังคุดคัดเอยมะยงชิดเอยอยู่ในจานนี้ แค่สองร้อยเก้าสิบบาท ปลาร้าเขาหอมมากปลาร้าหอมมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปย้ำภาษาไทยเดี๋ยวเราจะเข้าไปย้ำด้วยฝีมือของเราเองเพื่อตาตรึงว่ามีหน้าของเราอยู่ข้างบนเราก็ต้องย้ำให้เป็นเข้าใจ
เป็นคนใต้อะเนี่ย
อย่าพยายาม
ไหม เพราะไม่ไม่เหมือนรอ
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนตาย ไหวไหมคะ ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเข้าไปที่โลกดีกว่า
แม่ค้าก็จะไม่ไหว <laughs> เอาอะไรนะคะ
เอาทุกอย่างที่ในร้านมียำค่ะ
ไม่ตอนนี้คือแม่ค้าปล่อยปล่อยจริงไม่รู้สูตรแม่
แม่ค้าหายไปแล้วค่ะไม่รู้
เดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง เราไปล้างมือมาแล้ว ใส่ถุงมือก่อนนะคะชำนาญการพิเศษนะอันเนี้ยบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดออกมาก็สามารถทำยำได้เลยมันอยู่ในสายเลือดเนาะ ปึ้ง เสร็จแล้วหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือ อุ้ยแม่หนูใส่เยอะไปปะ เออ
เธอเธอเราได้กำไรเธอ
ปึ้ง ปึ้ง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 
เธอขอกุ้งอีกเธอ
กุ้งอีกเหรอ
กุ้งอีกกุ้งอีก
แม่ ขาดทุนปะเนี่ย แม่บอกเอาเลยปึ้งน้ำปลาหวานเด้อพี่น้อง ปึ้ง
โอ้ยโอ้คุณอิ่มยังเซียนน่ะ
บอกแล้วร้านฉันดูหน้าด้วย
โอ้ ใครบอกก็เชื่อตอนนี้
เสร็จแล้วเราก็คนใช่ไหมเรา skill ในการโยก อะไรอย่างงี้
อ่ะขอ skill สามสองหนึ่งไป
หัว เวลาเราคนเราต้องคนตามเอว
เออ
One, two, three, uh.
เออ
ปื
เขาว่าแรงมันไป
ด
ยู เอล หมดอะตอนเนี้ย
ปืดอะไรอย่างเงี้ย
ที่มือนี่ไม่ขยับเลย
เออเราต้องคนตามเอง
เฮ้ยมันจะหกหมดไหมอะ
บอกแล้วว่าร้านฉัน ซึมแม่หนูว่าหนูใส่ไม่พอ แต่
ไว้
นี่จ้านี่จ้า รายงานสถานการณ์หอยตอนนี้นะคะ ยืนตรงไหนคนมาตรงนั้นนะคะ อันนี้คือเกือบหมดแล้วทุกคนเรามาทันเวลาพอดี แกะสดๆเลยร้านนี้เมื่อกี้เห็นปะที่เราไปอินเสิร์ตกัน คือเขาแกะออกจากหอยแล้วก็เอามายำตรงหน้าร้านเลยเวอร์เกินคุณนะเท่าไหร่ เหมือนจะสองกระปุกสองร้อยสี่สิบก็เวอร์อยู่ดีอะ สังไง มันจะไม่สดได้ยังไงไป
สดมาก เปรี้ยวปากว่ะ
จริง
สดมากทุกคน หมอกรี๊ดแล้วอันเนี้ย
โอ้เธอแท้เป็นแพนด้าเลยอ่ะ
ลูกชิ้นมีอะไร
ร้านลูกชิ้นร้านนี้คือ
ข้าวปลาแกะ
ร้านลูกชิ้นดูเด้ง
ข้าวปลาแกะ
ลูกชิ้นสด ขอถ่ายตอนราดหน่อยนะครับ โอ้ย นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะครับเนี่ย
โอ้ย
น่าจะไม่ต้องละมายืนคู่ยายชูด้วย
มามา อ่า
มัสคอตร้านนะเนี่ย
อ่าถือถือถืออ่า ขอฝากร้านลูกชิ้นปั้นสดรักรสด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เป็นน้องใหม่ของวัดไร่ขิงปีนี้เลยค่ะ เป็นปีแรกเลยค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ เป็นลูกชิ้นหมูล้วนๆเลยค่ะ ลูกชิ้นหมูปั้นสด
อืม มีแป้งผสมไหมคะ
ผสมนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่ผสม
<laughs>
ก็ต้องมีใช่ค่ะ
โอเ
ฝากด้วยนะ
โอเค
ค
คะ น้องใหม่ค่ะ
อุ้ยน้องพูดเก่งมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น้องไม่ได้พูดเลย
君の虜になってしまえばきっと
ตากล้องนะตากล้อง
โอเคครับผม
この夏は。
หมายถึงเมื่อกี้ ลูกชิ้นที่แบบสองน้ำจิ้มแบบนี้เลยอ่ะ อร่อยมาก มันเป็นหวานหวานเปรี้ยวๆลูกชิ้นคือแบบ แป้งน้อย เนื้อแน่นมาก
อืม
นี่ร้านอะไรนะ
พูดเป็นการเป็นงานเนาะ
นี่ร้านอะไรนะ
รักรสลูกชิ้นรักรส
ลูกชิ้นรัก นะ
เอาดีๆ
โอเคขอบคุณนะคะ
มีลูกชิ้น มีน้ำจิ้ม มีไอจียังจ๊ะ
โอเค น้องหนึ่ง
ปึ้ง หอมลวก คือเขาให้เครื่องนั่นไงแต่ฉันไม่กินหอมทุกชนิดบนโลกใบนี้ แต่เนื้อปลาก็ให้มาเยอะ ราคากล่องละ หกสิบ บาทจุกเครื่องจุกๆหอมเยอะจังเลย ข้าวร้อนมาก จบแล้วไปแล้วถึงแค่นี้พออยู่อิ่มสบายสบายใจด้วย หกสิบ บาท
ตอนนี้เราเดินมาเป็นเวลา
ห้าชั่วโมงแล้ว
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะฮะ มาช่วยแม่ค้าเก็บของอ่ะตอนนี้บอกเลย
แป๊บเดียวเอง ยังไปได้ต่อเพราะว่าเกษตรแฟร์เราเดินไป ให้มันจบ
ร้านนี้หมูหยองเขาเด่นมากเลยนะ ตั้งหน้าร้าน สุดยอดไปเลย
เส้นคูนาฟ่าจุกจุกเต็มหน้าร้านมาหมูหยองอะไร
เมื่อกี้จะขอข้าวต้มด้วย
หมูหยองกรอบมาก
หยุด หยุดหมูหยอง
เออ ไม่หวานไปทุกอย่างลงตัว
สวัสดีค่ะ ร้านราชาโกโก้เมืองโอ่งนะคะ เราขายสตรอเบอรี่ดูไบค่ะ ของเราอร่อยมากเลยนะคะ ร้านอยู่หลังเมนนะคะ ที่ประจำของเราเลยตรงนี้เลย เชิญลูกค้ามาได้เลยนะคะ
อยากนอนแล้ว <laughs> อ๋อ อุ้ยสำคัญมากเลย
ผมแบบชอบเอาเอาจริงเหรอฮะ
แล้วก็โอเคมา ตุ้มมา
ชีสอะไรชีสคนกำลัง
ใช่ใช่ตัวตัว สู้มากนะหนูต้องไปให้ได้แบบว่า แล้ววันนั้นคือพี่หนู <laughs> หาหนูไม่เจอ อยู่ไหนโทรศัพท์ เค้กมะพร้าวทั้งลูกเลยเอาค่ะผมร้านพระนครเบเกอรี่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกคนได้ทั้งลูกแบบนี้ เนื้อเค้กเป็นใบเตยปะใช่ไหมมันหอมมากเลย แล้วก็ใส่ซอสมาเหมือนซอสจะเป็นกะทิกะทิด้วยอ่ะ ต้องรีบกินปะใช่ไหม
เก็บได้แค่สองสามชั่วโมง
สองสามชั่วโมงใน
ตู้นอกตู้เย็น
นอกตู้เย็น
โอ้ยต้องอิ่มสองสามนาทีก็หมดแล้ว
<laughs>
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครับมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้
นี่ทั้งลูกจริงๆ มีลูกมะพร้าวแล้วก็เค้กข้างใน ดึง
อุ้ยละลายอ่ะ ดูแม่ทำอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไล่ที่ได้แล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้ดึกมากแล้ว ไล่ที่ ไล่ที่ด่วนครับ เนี่ยเนี่ยร้านนี้ยังเปิดอยู่เลย ไล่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 เก็บนะคะว่าพรุ่งนี้กลับบ้านนอนครับกลับบ้านนอนทุกคนกลับบ้านนอน ไป นอน
ทุกคนกด
ไลค์
กด
subscribe
กด
คอมเมนต์ด้วย
เออ
ติดตามด้วยจ้ะ
โอเค
ขอบคุณนะ
ไม่ค่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ดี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 